ล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้เราทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีความคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่าง หรืออยากจะเปลี่ยนงาน หรืออยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ ครูอยากจะให้แนวคิดหรือให้เทคนิคเคล็ดลับมหัศจรรย์นี้นะคะ ทุกธุรกิจจะมีทั้งคนล้มเหลว และคนประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้เริ่มต้น คุณอย่าไปให้ค่าหรือโฟกัสคนที่ล้มเหลว เพราะมันจะทำให้คุณหมดพลัง และคุณก็ล้มเลิก โดยที่คุณยังไม่ได้แสดงศักยภาพในตัวของคุณ แต่ถ้าคุณเลือกและตัดสินใจ ที่จะมองคนที่เขาประสบความสำเร็จ และตัดสินใจรีบพาตัวเองไปหาคนสำเร็จ ไปเอาความรู้ไปเอาคำแนะนำไปเอาเทคนิคเอาเคล็ดลับจากเขา คุณก็จะเป็นคนประสบความสำเร็จคนต่อไป มันอยู่ที่คุณนะคะ ตัดสินใจแล้วรีบพาตัวเองไปหา